สวัสดีครับผมร้านสุนามินะครับ อันนี้ก็จะเป็น Honda Monkey ติดตั้งใส่กับตัวพ่วงขนาดเล็กนะครับ มันจะกระทัดรัดแล้วก็เข้าสมส่วนกับตัวรถของ Monkey พอดีเลย รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น นานแล้วแหละของของทางร้าน แต่ว่า มาทำใหม่มาบิ้วใหม่ให้มันกระทัดรัดกว่าเดิมให้มันเล็กลง มันจะได้สมส่วนกับตัวรถของรถ Monkey นะครับ ทำสีทำลวดลายของ ตัวพ่วงให้คล้ายกับตัว รถ มันจะดูแมทกันเลยนะครับ ตัวล้อ ล้อดำมีลายสีทอง คันนี้ก็มีครบเหมือนเดิมนะครับ พวกระบบไฟก็มีไฟหรี่ด้านหน้า ไฟท้าย ไฟเบรก แล้วก็ไฟเลี้ยวทางซ้าย รุ่นนี้ก็จะใส่ระบบไฟมาให้ครบ เหมือนเดิมเลยครับ ตัวกันสะบัดก็จะเป็นรุ่นใหม่ กระบอกใหญ่ขึ้น แกนใหญ่ขึ้น แล้วก็ ตัวซินด้านในก็จะใส่เพิ่มให้มันแข็งแรงกว่าเดิม และใช้งานได้ยาวนานกว่าเดิมนะครับ คันนี้ก็มีเสริมตัวเบาะเด็ก เบาะมานั่งเด็ก เพื่อจะให้น้องนั่งไปด้วย แล้วก็อาจจะมี พี่นั่งด้านหลังหรือว่าคุณแม่นั่งด้านหลังเพื่อคุมน้องไว้ รุ่นนี้จะพิเศษขึ้นมาหน่อยคือ ไอตัวชิวหน้าจะสามารถถอดออกได้ นี่ครับ ที่จริงมันต้องยึดน็อตด้านล่างไว้นะครับ อันนี้ผมถอดไว้รอแล้ว อ่ะมันก็จะดูเรียบๆด้านหน้า ทุกอย่างก็จะดูกระทัดรัดขึ้นมา ทั้งหมดเลยทั้งตะแกรงหลัง กันชนบังโคลน ก็ตาม ขนาดของตัวรถเลยครับ เราก็ทำให้มันสมส่วนกันเนาะ มันจะได้ดูเหมือนกัน เดี๋ยวมาเช็คระบบไฟกันนะครับ โอเค เปิดกุญแจ ไฟหรี่ด้านหน้าของตัวรถออก ของตัวพ่วงก็จะออกตามกันเลยครับ เหมือนกันเลย ไฟท้าย แล้วก็ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟเลี้ยวทางซ้ายนะครับ ก็จะมีด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้าตั้งไว้ให้เรียบร้อย โอเคครับ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจรุ่นเล็ก ก็ติดต่อได้เลยนะครับ ใส่ได้ทุกรุ่นเลย พวกมังกี้ ชาลี อ่า ฮอนด้า อีกตัวหนึ่ง Honda Duck หรืออะไรสักอย่างครับ คันเล็กๆ ก็สามารถใส่กับตัวนี้ได้เหมือนกัน หรือว่าคันใหญ่ มอเตอร์ไซค์ใหญ่กว่านี้นิดนึง แล้วเราเอามาใส่กับรุ่นเล็กก็สามารถใส่ได้นะครับ ใส่ได้ทุกรุ่น ขึ้นอยู่กับลูกค้า ว่าลูกค้าอยากได้เป็นตัวไหน ตัวเล็กก็สามารถขับขี่คล่องแคล่ว ขับได้ง่ายมากกว่า โอเคครับ ผมร้านสุนามินะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ อำเภอบางบ่อ ถ้าลูกค้าสนใจมาดูที่ร้านก็เข้ามาได้เลยนะครับ โทรติดต่อช่างตั้ม ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า เจ็ด หก ขอบคุณครับ